ลัคนาราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้โชคสองเด้งเฮงสองต่อ งานขยายรายได้เพียบ ความรักร้อนแรงแซงทางโค้ง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมกันแล้วครับ เรามาดูดวงดาวจรนะครับ ในเดือนกรกฎาคมครับ จะส่งผลเช่นไรกันบ้างนะครับ แต่ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นเดือนที่มีดาวมาชุมนุมมาเล็งกับเราเยอะมากมีสีสันอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังกันให้ครบทุกเรื่องนะครับ จะได้ไปวางแผนก่อนทำก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาติดตรงไหนบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนครับ และมีเลขนำโชคท้ายคลิปด้วยนะครับ อ่าก็มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกแล้วครับตัวเราคือดาวราหู ดาวราหู ยังโคจรเป็นเทวีโชคอ่ายังส่งผลดีอยู่อยู่เรื่องกระดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวสายบุญธรรมะธรรมโมอ่ามีการติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขาย รวมไปถึงดาวเสาร์ที่มาพักทับลัคนาเราแต่พักองศาไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนเห็นไหมเพราะฉะนั้นความหนักเหน็ดเหนื่อยเนี่ยก็จะลดน้อยลงไป แต่แน่นอนล่ะครับ โอ้โหเดือนนี้มีทั้งดาวอังคาร ดาวศุกร์นะครับมาเล็งกับเราตั้งแต่ต้นเดือน แล้ววันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมก็มีดาวพุธมาเล็งอีกเนี่ย ก็ต้องฝากหน่อยนะครับ เพราะว่า อังคารเสาร์เนี่ยเป็นคู่ซุ่มซ่าม คู่อุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนในเดือนนี้ให้รอบคอบ ขับรถอย่าหัวร้อนค่อยๆขับ ใจเย็นๆ วางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ ศุกร์เสาร์เป็นคู่ศัตรูอ่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพอดีเห็นไหมบ้านรถที่ดิน คอยตรวจตาคอยเช็คให้ดี ก็จะผ่านได้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีเรื่องราวเข้ามาหาเราเยอะนะครับ แล้วก็มีสีสัน สีสันคือต้องเหนื่อยหน่อย ต้องแก้ปัญหาบ้างอะไรบ้าง อะไรแบบนี้นะครับ แต่อย่าได้กังวลไปนะครับ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่คุมทั้งหมด ดาวพฤหัสยังเป็นราชาโชค แล้วก็อยู่กับราหูดาวตัวเรา แปลว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเราก็จะผ่านได้นะครับ ตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นสู้ลุยต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าดาว การเงินกันบ้างครับ เห็นไหมดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดี การเงินยังสุขสดใสยังได้ราชาโชค อยู่ในเรือนสหัชชะบ้านดาวอังคาร และดาวอังคารเดือนนี้มาเล็งลัคนาเราเห็นไหมแสดงว่าการเงินเราเนี่ยยังดูดียังได้มาตลอดได้อย่างต่อเนื่องมีเกณฑ์ไปสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม ไปสัมพันธ์กับแฟน คนรักหุ้นส่วนลูกค้าครับเนี่ยจะได้เงินจากตรงนี้เยอะ และจะได้มากก็คือช่วงที่ ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพปัตตานีปัตตานีเป็นดาวอาทิตย์อาทิตย์อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมได้ราชาโชค นั่นหมายความว่าการเงินเนี่ยจะดีมากๆเนี่ยถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมหลังสิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนอลิอ่าก็จะได้เบาลงไปเพราะฉะนั้นก็รู้ไว้เลยว่าต้องขยันรีบทำตั้งแต่ ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะครับแล้วก็ไปถึงกลางเดือนนะครับก็จะได้เงินได้ทองเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็ได้จากการทำงานเป็นหลักก่อนนะครับเพราะดาวการงานมาเล็งกับเรานะครับดาวอังคารเนี่ยเห็นไหมเล็งกับเราแล้วดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ทำไงศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาสิครับ เพราะนั้นช่วงนี้จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีปากหวานเจรจาดีไว้ก่อนนะก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เงินได้ทองเยอะยิ่งก่อนวันที่เจ็ดเนี่ย ก่อนวันที่เจ็ดกรกฎาคมคือตอนที่ฟังอยู่นี้ถึงถึงสี่กรกฎาคมครับอ่าขออภัยด้วยดาวพุธเนี่ย ยังเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยโดดเด่นนะแต่พอหลังวันที่สี่ถึงยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยดาวพุธจรเข้าเรือนอลิเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องคำพูดเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับรวมไปถึงมือถือ นะครับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเนี่ยแฮงหายได้หมดนะแต่หลังวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วอันนี้โดดเด่นมากดาวพุธเล็งลัคนาได้ทั้งมหาจักรและราชาโชคโอ้อันนี้จะได้สองเด้งเฮงสองต่อก็หลังยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วครับจะโดดเด่นเอามากๆเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเงินดูแล้วก็มีเงินให้ใช้ไปตลอดแล้วก็ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงเดิมด้วยนะครับถ้าช่วงที่ดาวมะเร็งอ่ะคือพูดง่ายว่ามีดาวตั้งรับในราศีกุมราศีสิงห์ดีเนี่ยก็จะมีเงินต่อได้ง่ายแต่ถ้าดาวตั้งรับไม่ดีก็ฝากหน่อยจะต้องต่อสู้แก้ปัญหาอุปสรรคจะเยอะหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะดาวพฤหัสเด่นราหูเราเด่นก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องโชคลาภครับ ดาวโชคลาภก็คือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมก็ยังเป็นราชาโชคก็ยังมีโชคมีลาภต่อเนื่องได้อยู่นะครับตรงนี้นะแต่ด้วยความที่ดาวเสาร์ทับลัคเนี่ยพักองศามีเกณฑ์เลขเก่าๆจะออกก็ได้นะครับหรือโชคลาภเราจะได้ไปเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะดาวอังคารเนี่ยที่ดาวพฤหัสอยู่เห็นไหมเขามาเล็งลัคนาก็เป็นดาวการงานสองได้มาจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนยิ่งหลังวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยชัด แต่จริงๆอ่ะผมว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยดีมาตั้งแต่ช่วงเวลานี้เลยนะเพราะดาวอาทิตย์ดาวแฟนคนรักก็เป็นราชาโชคถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมเห็นไหมสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยอาจจะเบาลงไปหน่อยแต่หลังยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่เรือน ปัตตานิคนรักคู่ครองนั้นเล็งกับตัวเราเพราะฉะนั้นก็แปลว่าโชคก็จะมาจากแฟนคนรักอะไรเนี่ยเยอะแยะหรือจะได้ลูกค้าเยอะ งานเยอะเงินเยอะอะไรพวกนี้โอ้โหมาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุยทำได้เลยนะครับก็จะดีสำหรับเรานะครับ ต่อไปเรื่องการงานอันนี้แหละโอ้โหเรียกว่าพีคมากในเดือนนี้โดดเด่นมากเพราะดาวการงานเป็นดาวอังคารนะครับเล็งกับชาวกุมเนี่ยทั้งเดือนเลยนะครับและในขณะที่เล็งเนี่ยก็แปลว่างานเยอะงานมากอยู่แล้วเนี่ย เจอทั้งคู่มิตรก็คือดาวศุกร์ครับแค่คู่เดียวนะแต่ดาวพุธก็เป็นคู่ศัตรูมาวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมดาวเสาร์นี่มาแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเลย แปลว่าการงานต้องซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหานะครับตรวจสอบ ให้ดีให้รอบคอบเรื่องเอกสารแล้วกันนะมันจะผิดพลาดเอกสารเช่นตัวเลขผิดอันนี้ลืมใส่พิมพ์ผิด หลงลืมอะไรนี่เห็นไหมผมฝากบอกแล้วแก้คืออะไรตรวจสอบให้รอบคอบหาคนมาช่วยตรวจนะครับช่วงนี้อย่าไปออกนอกหน้ามากนัก อยู่เบื้องหลังบ้างมีแผนสำรองบ้างมีแผนซ้อนแผนถ้าคุยกับลูกค้าก็แนะนำนะคุยกันนอกรอบบ้างอย่าไปคุยในเวลางานคุยหลังเลิกงาน อยู่ร่วมกับดาวศุกร์คุยกับ เขาเรียกอะไร คุย คุยไปด้วยกินไปด้วยเงี้ย entertain ไปด้วยเนี่ยอ่ะอันนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนี่คือทางแก้และยิ่งช่วงปลายเดือนยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วเห็นไหมมีดาวพุธกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำสัมผัสถึงดาวอังคารดาวการงานเราแปลว่า งานเราพาไปคุยริมน้ำสิอันนี้ก็จะดีก็จะช่วยให้ smooth ราบรื่นผ่านได้นะครับตรงนี้ เนาะแล้วก็การงานช่วงนี้ทำให้ไวทำให้เร็วจบแล้วไปจบแล้วไปอย่าอยู่นานอย่าเป็นเป้านิ่งเป็นเป้านิ่งกับงานเยอะปัญหาเยอะอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมหรือจะออกจากงานก็อย่าเพิ่งออกนะครับคนที่ทำธุรกิจก็จะมีปัญหาเข้ามาให้แก้แต่ดูแล้วยังไงก็แก้ได้แหมดวงเรากำลังจะดีอยู่นะครับแล้วดาวเสาร์ที่มาเล็งอ่ะก็พักองศาก็ไม่ได้เนี่ยมีกำลังที่จะมาเล่นเราได้มากมายเล่นงานเรามากไม่ได้เพราะนั้นก็สู้ลุยนะกล้าแข่งขันไทยอังคารมันต้องขยันต้องสู้ต้องแข่งขันทำไปเถอะครับแล้วจะประสบความสำเร็จและอังคารพุธเนี่ย หมายถึงเราต้องเป็นคนพูดตรงพูดเร็วด้วยนะตัดสินใจทำทันทีถ้าลังเลโลเลก็ผิดพลาดเสียหายได้หลังยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วเห็นไหมเพราะนั้นการงานนี่เน้นเลยมาเนื้อเนื้อเน้นเน้นทำให้ดีนะจะได้อะไรอีกเยอะนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ เรื่องครอบครัว ครอบครัวเราก็คือดาวศุกร์เห็นไหมศุกร์ก็มาเล็งเสาร์ทั้งเดือนแต่ก็เจอคู่มิตรคือดาวอังคารคู่มิตรก็คือดาวพุธอันนี้คู่มิตรเยอะกว่าครับแล้วเรื่องครอบครัวก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยข้าวของในบ้านชำรุดเสียหายแต่ผมเน้นเกี่ยวกับน้ำเลยนะเพราะดาวได้คู่ธาตุน้ำเนี่ยแปลว่าน้ำรั่วน้ำซึมก๊อกน้ำปิดไม่สนิทต้องเปลี่ยนวาล์วเช็คเรื่องนี้เลยนะครับหรืออยู่ดีค่าน้ำเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ขับรถก็อย่าไปร้อนอย่าไปเหวี่ยงจะมีคนมาปาดหน้าแซงซ้ายแซงขวาแล้วก็นิ่งๆไว้เดี๋ยวก็ผ่านได้แล้วเห็นไหมฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำประกันไว้ประกันรถอย่าให้ขาดอันนี้ก็จะรอดเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับรักร้อนแรงแซงทางโค้งอย่างแน่นอน ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแล้วก็พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามากเมาเสพสมจนสมสารเนี่ยโอ้โหมัน เรียกว่าคนโสดนี่จะฮอตมากระวังเจอคนมีเจ้าของหรือเจอคนมาชวนมากระเฮี้ยนกระหือรือใส่เรานะครับอยากได้ตัวเรามากแต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็ประคับประคองดูแลกันไปคู่ก็จะหื่นใส่เราก็จะมีอะไรกันจะผลิตลูกผลิตทายาทอะไรช่วงนี้ทำได้เลยก็จะเป็นการดีแต่ระวังหน่อยนะครับสำหรับคนโสดนะความรักให้ประคับประคองครับช่วงเดือนนี้จะแรงมากระวังแซงทางโค้งล้มได้นะครับ ถ้าประคองกันดีๆก็ผ่านได้สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารนะก็คือดาวพุธดาวพุธเป็นเกษตรถึงวันที่สี่กรกฎาคมอันนี้ดีแต่สี่ถึงยี่สิบสามก็ระวังหน่อยจะมีปัญหาแล้วหลัง ยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วโอ้โหก็จะโดดเด่นลูกพารวยก็ว่าได้เลขลูกเกี่ยวกับลูกออกอะไรเงี้ยให้ลูกไปซื้อบริวารก็กระจายงานหลังวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปแล้วก็จะทำงานได้ดีนะครับตรงนี้และเลขมงคลครับเจ็ดเก้าสองแปดศูนย์ครับ อ่าแล้วก็ใครอยากดูดวงอาจารย์เกตเทวา add ไลน์ at sign เกตเทวามาได้เลยนะครับค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูให้ครบจบทุกเรื่องครับ ได้ดูยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับตรงนี้ อ่าและใครอยากฟังต่อให้จบยินดีครับอาจารย์จะบอกว่าดูดวงอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละครับมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรก็ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาว ทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวาร โชคลาภ ดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร โรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทาง เพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่าง ช่วยกันแก้ปัญหา ให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคล เลขมงคล มหารวย ดูดทรัพย์ รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์ เกรทเทวา หกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบ จัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวา หกห้า นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ